สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ เราก็มาพบกันเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูพรพิมล วชิรบ้านกลางนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนคำศัพท์และความหมายของคำนะคะคำนะคะที่คุณครูจะเอามาสอนนี้ ก็มาจากรู้จักคำนำเรื่องบทที่ 4 กลัวทำไมนะคะอยากก่อนที่จะไปเรียนความหมายของคำเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทราบก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนอ่านและเขียนคำศัพท์ในบทที่ 4 กลัวทำไมได้ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนบอกความหมายคำศัพท์ในบทที่ 4 กลัวทำไมได้นะคะ วันนี้คุณครูมีครูคนใหม่นะคะ มาสอนเรื่องของคำศัพท์ด้วยนะคะ อยากเรียนยังคะ ถ้าอยากเรียนแล้วเราไปพบกับครูคนใหม่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูตันนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ เมื่อวานเด็กๆก็ได้อ่านรู้จักคำนำเรื่องนะคะ กลัวทำไม วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับความหมายนะคะ ของคำศัพท์แต่ละคำพร้อมแล้ว เราไปดูคำศัพท์และความหมายกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับความหมายของคำนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งค่ะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ มืดครึ้ม อ่านว่า มืดครึ้ม ศิลา อ่านว่า ศิลา สงสาร อ่านว่า สงสาร เพดานถ้ำ อ่านว่า เพดานถ้ำ น้ำตาเทียน อ่านว่า น้ำตาเทียน หินงอก อ่านว่า หินงอก หินย้อย อ่านว่า หินย้อย อธิษฐาน อ่านว่า อธิษฐาน คำต่อไปค่ะ เพชร อ่านว่า เพชร ดังก้อง อ่านว่า ดังก้อง ตะเกียง อ่านว่า ตะเกียง สุดกำลัง อ่านว่า สุดกำลัง อมยิ้ม อ่านว่า อมยิ้ม เต็นท์ อ่านว่า เต็นท์ แม่มด อ่านว่า แม่มด พนมมือ อ่านว่า พนมมือ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารู้จักกับความหมายของคำค่ะ เด็กๆดูนะคะ คำนี้หมายถึงหิน น่าจะเป็นคำว่าอะไรนะ หมายถึงหิน คำว่าอะไรคะ คำว่า ศิลาค่ะ ศิลา หมายถึงหิน คำต่อไป หมายถึงเต็มที่ คำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ เด็กๆคนไหนตอบได้ ตอบเลยค่ะ เต็มที่ คือคำว่า สุดกำลัง สุดกำลัง หมายถึงเต็มที่ คำต่อไป คำนี้หมายถึง ดังมาก เด็กๆคิดว่าคำไหนคะ หมายถึงดังมาก คำว่า ดังก้อง ดังก้องหมายถึง ดังมากค่ะ คำต่อไปนะคะ หมายถึง มีแสงสว่างน้อย เมฆมาก คล้ายฝนจะตก เด็กๆคิดว่าคำไหนคะ มีแสงสว่างน้อย เมฆมาก คล้ายฝนจะตก เป็นความหมายของคำว่า มืดครึ้มค่ะ คำต่อไปนะคะ หมายถึง รู้สึกเห็นใจในความเดือดร้อน คำว่าอะไรนะ เด็กๆคนไหนตอบได้คะ รู้สึกเห็นใจในความเดือดร้อน เป็นความหมายของคำว่า สงสารค่ะ ต่อไปนะคะ หมายถึงส่วนที่อยู่สูงสุดนะคะ ของเพดานถ้ำ คำว่าอะไรเอ่ย หมายถึงส่วนสูงที่สุดนะคะ ของถ้ำ คำนี้คือ เพดานถ้ำค่ะ คำต่อไปนะคะ ขี้ผึ้งที่ไหลออกจากเทียนเวลาจุด เด็กๆคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะ ขี้ผึ้งที่ไหลออกจากเทียนเวลาจุด เป็นความหมายของคำว่า น้ำตาเทียน ต่อไปค่ะ หมายถึง คราบนะคะ คราบหินปูนที่ย้อยลงมาจากเพดานถ้ำคำว่าอะไรคะ คราบหินปูนที่ย้อยลงมาจากเพดานถ้ำเป็นความหมายของคำว่า หินย้อยค่ะ ต่อไปนะคะ คราบหินปูน งอกจากพื้นถ้ำนะคะ ขึ้นไปหาเพดาน เป็นความหมายของคำว่า หินงอก หินงอกหมายถึง คราบหินปูนนะคะ งอกจากพื้นถ้ำขึ้นไปหาเพดานถ้ำค่ะคำต่อไป หมายถึงการตั้งจิตปรารถนา เป็นความหมายของคำว่าอะไรคะ เด็กๆคนไหนตอบได้ การตั้งจิตนะคะ ปรารถนา เป็นความหมายของคำว่า อธิษฐานค่ะคำต่อไปนะคะ หมายถึงทำมือให้เป็นรูปดอกบัวตูม อันนี้คือท่าอะไรคะทำมือให้เป็นรูปดอกบัวตูม เป็นความหมายของคำว่า พนมมือคำต่อไปนะคะคำนี้หมายถึงที่พักเคลื่อนย้ายได้ ใช้ผ้าใบขึงกับหลักหรือว่าเสานะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นความหมายของคำว่าอะไรคะ มีพยางค์เดียวค่ะ ที่พักเคลื่อนย้ายได้ เป็นความหมายของคำว่า เต็นท์ค่ะ ต่อไป หมายถึง เครื่องใช้จุดไฟให้แสงสว่าง เป็นความหมายของคำว่าอะไรคะ เครื่องใช้จุดไฟให้แสงสว่าง เป็นความหมายของคำว่า ตะเกียงค่ะ ไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะคำนี้หมายถึง ชื่อแก้วที่แข็งที่สุดค่ะ แก้วที่แข็งที่สุดคืออะไรคะ คือ เพชรค่ะคำต่อไป หมายถึง หญิงหมอผีคำว่าอะไรนะ หมายถึงหญิงหมอผี เด็กๆคนไหนตอบได้คะ ตอบ แม่มดค่ะ แม่มด หมายถึง หญิงหมอผี ต่อไปค่ะ หมายถึง ยิ้มโดยไม่เผยอริมฝีปากค่ะ ยิ้มโดยไม่เผยอริมฝีปาก เป็นความหมายของคำว่า อมยิ้มค่ะ ค่ะคำเหล่านี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์บทที่ 4 นะคะ กลัวทำไม พร้อมกับความหมาย ต่อไปให้เด็กๆนะคะ หยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนคำสั่ง จงบอกความหมายของคำต่อไปนี้นะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามค่ะ เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาบอกความหมายของคำศัพท์คำแรกนะคะ ข้อที่ 1 ศิลา ศิลา ความหมายสั้นๆค่ะ หมายถึงอะไรคะ เด็กๆคนไหนจำได้ ศิลา หมายถึง หินค่ะ เขียนลงไปด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เสร็จหนึ่งข้อ ตีเส้นปิดค่ะ ตีเส้นให้ตรงนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ให้เด็กๆบอกความหมายของคำว่า สุดกำลัง สุดกำลังหมายถึงอะไร เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ข้อที่ 3 คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ดังก้อง ดังก้อง ข้อที่ 4 มืดครึ้ม มืดครึ้ม ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ให้เด็กๆบอกความหมายของคำว่า สงสาร ข้อที่ 6 เพดานถ้ำ ข้อ 7 นะคะ น้ำตาเทียน ข้อ 8 หินย้อย ข้อ 9 หินงอก ข้อ 10 อธิษฐาน เด็กๆเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ อย่าลืมตีเส้นปิดค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับความหมายนะคะ ของคำศัพท์แต่ละคำไปแล้ว และได้ทำงานในสมุด คุณครูก็ฝากเด็กๆทุกคนนะคะทำงานที่คุณครูมอบหมายให้เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นักเรียนนะคะจำได้กันหรือเปล่าคะความหมายของคำศัพท์ ที่คุณครูได้สอนกันไปนะคะ วันนี้ คุณครูก็จะให้นะคะนักเรียนทำงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์ที่กำหนดให้ลงในสมุดนะคะ โดยคำศัพท์ทั้ง 10 คำนี้ เดี๋ยวครูจะไปพิมพ์ไว้ในช่องงานนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดดูในช่องงานนะคะ พอเปิดดูในช่องงานแล้วก็ให้นักเรียน ลอกคำศัพท์ 10 คำนี้ลงในสมุดนะคะ เมื่อลอกเสร็จแล้วคำไหนที่นักเรียนทราบความหมาย นักเรียนสามารถที่จะเขียนไปได้เลย แต่ถ้าคำไหนนักเรียนจำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถที่จะไปดูคลิปนะคะ ย้อนหลังได้ แล้วก็มาเขียนความหมายของคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้ได้นะคะ คุณครูก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็พบกันใหม่นะคะ